ท่านนี้เป็นการตัดแว่นที่ดีที่สุด
เราสามารถมองโลกผ่านเลนส์ Leica ได้แล้วนะคะ
Leica ที่เป็นแบรนด์กล้องเนี่ยเขาออกมาทำเลนส์แว่นค่ะที่ทำให้เรามองเห็นภาพคมชัดทุกระยะ
รวมไปถึงเครื่องมือที่สามารถตัดเลนส์แว่นให้สำหรับเราคนเดียวโดยเฉพาะ
พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือคนที่ใส่ชัดแล้วมองเห็นภาพได้ดีที่สุดก็คือเจ้าของแว่นตาเท่านั้น
การตัดแว่นที่แม่นยำสุดๆก็เลยต้องใช้ Leica Eyecare Application ค่ะ
วิธีนี้เราไม่ได้หาทำกันได้ทั่วไปนะคะ ทุกคนต้องมาที่ร้าน Better Vision
ของเรามาที่สาขา ErawanBangkok จะอยู่ชั้น 4 ค่ะ
ไม่ใช่แค่ร้านตัดแว่นธรรมดาแต่เป็นร้านแรกแล้วก็ร้านเดียวในไทยที่ใช้โปรแกรมนี้ค่ะ
การตรวจแต่ละขั้นตอนของเขาเนี่ยคือล้ำมากๆ
เขาจะวัดค่าพารามิเตอร์ค่ะเพื่อนำมาใช้ประกอบแว่นตาได้อย่างแม่นยำ
ทำให้ทุกคนจะได้สัมผัสถึงเลนส์ที่เข้ากับรูปตาของเราโดยเฉพาะ
เพื่อจำลองมุมของสายตาผ่านแอปพลิเคชัน
เช็คความผิดปกติของดวงตาและการตรวจหาค่าสายตาแบบ 16 ขั้นตอนค่ะ
และถึงใครไม่ได้ตัดเลนส์ Leica นะคะอยากจะมาตรวจหาค่าสายตาแบบนี้
สามารถทำนัดมาตรวจฟรีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นค่ะ
การตรวจค่าสายตาของที่นี่เนี่ยจะตรวจกับนักทัศนมาตรและคัดกรองสุขภาพตาเบื้องต้นกับจักษุแพทย์ค่ะ
แล้วเลนส์ที่ถูกออกแบบมาเฉพาะบุคคลทำให้เราใส่แว่นตาแล้วสบายสุดๆ
มองเห็นภาพคมชัดสีสันสดใสทำให้ลดอาการปวดหัวจากการใส่แว่นได้ค่ะ
ใครอยากมีประสบการณ์ตัดแว่นแบบละเอียดแบบนี้สามารถตามกันมาได้เลยค่ะ
Better Vision Prestige ErawanBangkok แล้วที่นี่เนี่ยเขาเป็น Leica Eyecare Center ที่แรกในเอเชียด้วยนะคะอยากให้ทุกคนพลาดประสบการณ์ดีๆแบบนี้ตามกันมาได้เลยค่ะ
ไม่